ซึ่งเธอเชื่อว่าในอีกไม่ช้า เก่งหรือนางสิงห์ชุดดำจะต้องกลับมาอีกครั้ง ตรงข้ามกับคุณเพลินตาที่ต้องย้ายไปอยู่ในสถานบำบัดของผู้ป่วยทางจิต ทั้งทั้งที่มีเงินทองล้นฟ้า แต่เธอกลับไม่มีโอกาสได้ใช้สอยแม้แต่อัดเดียว อาณาจักรของเสี่ยเล้งจึงล่มสลายไปโดยปริยาย ขณะที่จ่าชัยโยกับหมู่โอรานก็ได้รับความชอบจากการปราบปรามเหล่าคนร้าย จนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นร้อยตำรวจตรีโอราน และร้อยตำรวจเอกชัยโยตามลำดับ ซึ่งเชื่อว่าทั้งสองคนจะดูแลความสงบสุขในบ้านไม้งามได้เป็นอย่างดี
นี่ ตั้งใจทำงานหน่อยนะหมู่นะ อืม ผู้หมวดคนใหม่ ครับผม
เช่นเดียวกับนายยง หรือพี่ยงของฉัน ตั้งแต่เขาปลุกระดมชาวบ้านให้ลุกขึ้นสู้กับอำนาจเถื่อนในครั้งนั้น พี่ยงก็พบกับเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง เขามุ่งมั่นจนสอบเข้ารับราชการได้ และได้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่แห่งบ้านไม้งาม และกลายเป็นที่นับหน้าถือตาของชาวบ้าน คิดว่านะ เรื่องของยงกลายเป็นข่าวดีที่เถ้าแก่ตรงมีความสุขมากเรื่องหนึ่ง แต่ที่น่าดีใจยิ่งกว่าก็คือ แกได้รับข่าวคราวจากพี่หมวยใหญ่ที่หนีไปอยู่กรุงเทพ
ก็ไม่บอกเดินตามหาตลอดเลย
ไม่น่าเชื่อ ว่าตอนนี้พี่หมวยใหญ่ของเราจะกลายเป็นดาราชื่อดังไปแล้ว และจะกลับมาเยี่ยมบ้านไม้งามในไม่ช้า
เฮ้ยดีใจดิเอาหมวยใหญ่เอาหมวยใหญ่ที่เห็นจดหมายมาเดี๋ยวมันจะกลับมาหาอ้วนแล้ว
ดีใจอะไรวะ เอาละเอา
เอาหมวยใหญ่ด้วยจำได้ใช่ไหม
ได้
มันเป็นลาลาแล้ว นี่ยังเป็นนางแบบด้วยนี่สวยมากเลยอ่ะเอาหมวยใหญ่อ่ะ
อะไร โอ้ย นี่ลูก ไอ้หมวยใหญ่อะวะเนี่ย
นี่ยังไงเอาหมวยใหญ่
โอ้โห
เป็นไงสวยไหม
ไอ้ใหญ่สมชื่อเว้ย
และที่เป็นข่าวดียิ่งกว่านั้นอีกก็คือ ฉันกับยงเรา
เมียจ๋า ทานข้าวจ้ะกับข้าวเสร็จแล้ว
พี่ยง
ค่อยๆลุกนะ ไอ้หนูลูกป้า หิวข้าวหรือยังฮะ
เรียกแต่ไอ้หนูอยู่ได้ ถ้าเกิดเป็นลูกสาวขึ้นมาเนี่ยจะจ่อยนะ
โอ้ย พี่ไม่จ่อยหรอก รู้ไหมว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน ดูอย่างไอ้เก่งสิเห็นไหม เป็นผู้หญิงแท้ๆแต่ว่าเก่งกว่าผู้ชายอีก
พูดถึงก็คิดถึงเก่งเหมือนกันนะ ถ้าเก่งยังอยู่กับเราก็คงจะดี
ไอ้เก่งมันยังอยู่วาสนา พี่มั่นใจว่า สักวันหนึ่งมันจะกลับมา
แล้วถ้าเก่งกลับมา คนแรกที่เก่งจะไปหาต้องไม่ใช่พวกเรา แต่เป็นผู้กองธรรมโมต่างหาก
ไป กินข้าวนะ
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางครัวคนโฉดไม่ว่า